จงพยายามช่วยการรักษาและพัฒนากระบวนการจัดการ พุทธศาสนศึกษาตามหลักสูตรพระธรรมศึกษา เพื่อให้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังคงสถิตสถาพร เป็นกลไกการสร้างเสริมคุณสมบัติ ที่พึ่งประสบผลสำเร็จพุทธบริษัททั่วหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผลิตอุบาสกอุบาสิกาผู้รู้ธรรม สามารถปฏิบัติตามหลักธรรมได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมและกว้างขวาง สมดังพุทธประสงค์สมดังพุทธประสงค์ หากท่านผู้จัดการการเรียนการสอน และเล่าเรียนศึกษาธรรมศึกษาสามารถที่จะ กระทำได้เช่นนี้สังคมไทย จะสงบสุขอย่าง ร่มเย็นเป็นเสมอไป อันนี้เป็นวันเปิดสอบธรรมสนามหลวง ของธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทและชั้นเอกผู้ที่เข้าสอบล้วนได้ผ่านการเรียน มาแล้วจึงเข้ามาสอบทดสอบความรู้ เพื่อประเมินผล ของความรู้ของของตน ขอให้ผู้จัดการและผู้เข้าสอบธรรมสนามหลวงในสนามสอบแห่งนี้ ตั้งปณิธาน ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี เป็นศักดิ์ศรีของพระพุทธศาสนา กับทั้งขอเน้นย้ำในให้ทุกท่าน จงจัดการสอบและทำข้อสอบโดยสุจริต อันนับเป็นบุญกิริยาเบื้องต้น ที่นำพาให้ท่านงอกงามในพุทธศาสนา ขออนุโมทนากุศลจริยาของเจ้าคณะภาคสังฆาธิการทุกระดับ และผู้บริหารสถานการศึกษาตลอดถึงสาธุชน ผู้สนับสนุนกิจกรรมของคณะสงฆ์ ด้วยกุศลจิตและด้วยสามัคคีธรรมขออำนาจก็อวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยบรรลุถึงความรุ่งเรือง ในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลนานเป็นนิจสมเด็จมหาวีระวงศ์ให้กองธรรมสนามหลวง
ทุกท่านพนมมือกล่าวคาถาพร้อม พร้อมพระสาธุพร้อมกันครับสาธุ
ก่อนอื่นต้องขอถวาย